สวัสดีค่ะ ฟ้าวิภาวี ฝ่ายขายบริษัท Lucky Star Hydraulic ค่ะ วันนี้ฟ้าจะมาแนะนำสินค้าไฮดรอลิก ที่ทาง Lucky Star จัดจำหน่ายอีกหนึ่งตัว นั่นก็คือ Suction Filter หรือกรองขาดูด ซึ่งก็เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากในระบบไฮดรอลิกอีกหนึ่งตัว Suction Filter หรือกรองขาดูดที่ทาง Lucky Star จัดจำหน่ายมีด้วยกัน สอง แบบ คือ หนึ่ง แบบหยาบ สอง แบบละเอียด แบบหยาบจะกรองได้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมครอน แบบละเอียดจะกรองได้ที่ หนึ่งร้อย ไมครอน โดยส่วนใหญ่ที่นิยมใช้กันจะเป็นแบบหยาบกรองได้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมครอนค่ะ ขนาด port มีตั้งแต่ หนึ่งทับสอง ไปจนถึง สี่ นิ้ว และขนาดแต่ละขนาดก็รับอัตราการไหลได้แตกต่างกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ขนาด สามทับสี่ จะรับอัตราการไหลได้ที่ ห้าสิบ ลิตรต่อนาทีค่ะ ถ้าขนาดใหญ่ขึ้นก็จะรับอัตราการไหลได้มากขึ้นค่ะ
โดยทั่วไปหลักในการเลือกใช้มีด้วยกันสองข้อ หนึ่ง เลือกใหญ่กว่าหรือเท่ากับขนาด port ดูดของปั๊ม สอง ดูว่าขนาดที่เราเลือกรับอัตราการไหลได้เท่าไหร่ โดยทั่วไปจะเลือกที่ สามถึงห้า เท่าขึ้นไป หรือลูกค้าจะเลือกน้อยกว่าก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้เหมาะสมกับงานก็ใช้ได้ค่ะ ข้อควรระวังในขณะที่ลูกค้าเปิดฝา พี ยู เพื่อเปลี่ยนกรองขาดูดตัวใหม่แทนตัวเดิม ต้องระวังไม่ให้เศษสิ่งสกปรกเข้าไปในถัง เพราะอาจจะทำให้ระบบการทำงาน หรือสินค้าตัวอื่นๆ เกิดปัญหาได้ค่ะ ด้วยเหตุนี้เราจึงนิยมเลือกใช้กรองแบบหยาบ และรับอัตราการไหลได้มากกว่าปกติ เพื่อยืดเวลาในการเปลี่ยนกรองให้นานขึ้น ในกรณีที่ลูกค้าต้องการให้ประสิทธิภาพในการกรองน้ำมันดีขึ้น แนะนำให้ลูกค้าติดกรองขากลับแบบละเอียด เช่น สิบ ไมครอน คู่กับกรองขาดูดค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการดูสเปคตัวอื่นๆเพิ่มเติม เราจะขึ้นสเปคให้ที่หน้าจอ หรือถ้าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อมาได้ทาง เบอร์โทร ไลน์ แอด เฟซบุ๊ก อีเมล เว็บไซต์ค่ะ สำหรับวันนี้ฟ้าขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ